ม chapter สามครับ
어, 뭐야? 문이 왜 이러지?
ประตูดูแปลกไปอ่ะอ้าว
어디요? 여기요.
อันนี้
뭐야,
เฮ้ยจริงด้วย
갑자기 왜 이랬지? 그죠? 문 원래 안 이 랬죠?
มันอยู่ก็เกิดขึ้นเอ้าไม่เป็นแบบนี้มาก่อนนี่
네. 음, 이거 수리기사님 좀 불러야겠는데요?
อ้าว
아, 우유만 씨는 이런 거 할 줄 모를 것 같고
เราน่าจะต้องซ่อมมันล่ะ อ๋อยูมาน่าจะซ่อมได้นะ
사람 불러 야겠네 요.
문에 뭐 문제 생겼나?
อะไรเนี่ยมีปัญหาประตูประตูมีปัญหาอะไรอีกอะไรนะใครเรียกอีกอะเอ่อเปิดประตูกับเคาะมันก็ต้องเคาะก่อนดิ
어?
<laughs> มันจะไปโผล่พรวดได้ยังไงกัน
고말숙 왜?
หมอซุกทำไม
뭐 야, 놀랬어?
เออ อุ๊ย
내가 놀라긴 뭘 놀래.
안 놀 랬어?
ฉันไม่ใช่ตกใจกลัวซะหน่อย
더 벗고 있을 걸 그랬나?
งั้นเหรอ ถ้าฉันถอดล่ะอุ๊ย
아, 이상한 짓 하지 말고
หยุดกวนได้แล้วนะ
왜 불 렀는 데?
เรียกฉันทำไมเนี่ย
나가서 샴 푸 좀 사오라고.
ซื้อแชมพูให้หน่อย
벌써 다 썼다고?
หาหมดแล้วเหรอ
여자 셋인데 그럼 당연한 거 아니 야?
มีผู้หญิงสามคนนะเอาหมดแล้วดิเอา
아,
빨리 갔다 와. 이것도 하 숙집 주인 이면 해야 되는 일이거든.
รีบไปเลย
넌 돈도 안 냈 잖아.
โอ้เป็นหน้าที่ของเจ้าของบ้านนะเดี๋ยวแต่เธอไม่จ่ายนะ
빨리 갔 다 오라고.
ถ้าจ่ายไปแล้วไงเอา
야! 덱 스 판테놀 함유 영 점 이 퍼센트인 걸로 사와.이상한 거 사오지 말 고.
อุ้ย เด็กซ์แพนติโนเอา
뭐,뭐, 뭐,뭔 테 놀?
อย่าซื้ออะไรแปลกๆมานะ อะไรแพนติโน
아,진 짜 어이가 없네.
อะไรวะน่ะ <laughs> คืออะไรวะ
무슨 테놀이라고 했던 것 같은데.
อะไรอะแพนติโนหรือสักอย่างอ่าซื้อไปเถอะมึงใครเนี่ยชุดดำครับ
아, 그냥 아무 거나 사 가지 뭐.
ผิดสังเกตจัดๆฮะคนเด็กสิบขวบยังรู้เลยอืมแต่ถ้าเป็นผมผมว่าคงไม่กล้าแบบว่าจะไปเสนอหน้าแล้วอันตรายฮะตามไปก็อันตรายผ่านแล้วกัน
이 동네 에선 저런 사람 본 적이 없는데.
นะ ไม่เคยเห็นคนนี้มาก่อนเลยอ่ะ
뭐지?
เขาทำอะไรวะเขาก็จะทำอะไรวะเนี่ย
아,수 상한데.
น่าสงสัยวะ
사람들한테 조심하라고 말해줘야겠다.
อืมต้องไปบอกทุกคนให้ระวังละเออไม่ได้ครับอันตราย
아, 샴푸도 샀고
เอ่อได้แชมพูมาละ
날도 좋은데 여기 좀 쉬었다 가야겠 다.
อากาศดีเป็นบ้าเลยเดี๋ยวนั่งพักซะหน่อยเฮ้ย
우유만
อุ้ยยูมาน
어? 누구?
오빠 나 은 비.
เธอ
은비?
พี่อุนบีไง
고은비?
โกอุนบีเหรอ
오빠
พี่คะอุ้ย
나 까먹은 줄 알고 완전 놀랬잖아.
อุ้ยหนูกลัวพี่จะลืมหนูแล้ว
너 외 국 나갔 다고 하지 않았어?
응, 근데 오 빠랑 결혼 하러 왔어.
เอาเธอไม่ได้ไปเรียนต่างประเทศเหรอ
그게 무슨 소리 야?
หนูกลับมาแต่งงานกับพี่ฮะ
오빠랑 결혼하러 왔다니까?
หนูกลับมาแต่งงานพี่ไง
아, 맞 다. 나 교복 어 때?
อันนี้ไงชุดนักเรียนน่ารักไหมน่ารัก
귀엽 지?
너 대학 간다고 들었던 것 같은데?
ไหมล่ะ
응. 결혼 전 에 교 복 데이트하는 게 내 버킷리스트라서.
ไปเรียนปะเนี่ย เนี่ยอ๋อชุดยูนิฟอร์มอยู่ใน
얼른 일어 나.
bucket list อะไรวะเนี่ยอ่ะอันนี้คือไปเที่ยวเหรอชวนไปเที่ยวโอ้โหอ่าถ้างั้นก็คาราโอเกะครับผมอยากไปร้องเพลงฮะ
가자. 우와, 노래 방. 요즘 이렇 게 작은 게 많이 생겼 네?
อุ้ยห้องคาราโอเกะโอ้โหดูเล็กลงนะเนี่ย
그러니 까 나도 오랜만이네.
นี่ก็แม่ก็
좁 은 게 딱 둘이 붙어 있기 좋잖 아?
ผ่านมาแล้วนี่ อุ้ยดูอบอุ่นจังเลยอ่ะได้อยู่ด้วยกันสองต่อสองกันด้วย
오빠, 노래 불 러줘.
나 노래 못 불 러.
พี่คะร้องเพลงให้ฟังหน่อย
너 불러.
아, 왜?
โอ้ยร้องไม่เป็น
나 어렸 을 땐 막 동 요도 불러주고 그랬잖아.
เธอหน้า พี่เคยร้อง
응? 노래 불러주면 안 돼?
ร้องตอนหนูยังเด็กเนี่ยเหรอโอ้โหเอาชิบหายละเอ่อมี brush hair เออเหมือนแบบว่าเอามือแบบไล่ผมปะ แล้วก็ดื่มแล้วก็ set the mood อืม น้องแต่น้องเขาดูชอบเรามากเลยแบบแต่งงานกูเลยเนี่ยเดี๋ยวน้อง <laughs> โอ้โหงั้นผมไป set mood กันแล้วกันครับสร้างบรรยากาศฮะ อืม
어, 너 그거 잘 부르잖아.
เออเธอร้องเพลงเก่งนี่
나 간 만에 너 그 거 부르는 거 듣고 싶 은데.
อยากฟังเสียงอยากฟังเธอร้องจัง
솜사 탕?
그걸 기억 해?
Cotton Candy พี่จำได้ด้วยเหรอ
아,당 연하지.
แน่นอนอยู่แล้วสิอุ้ยเหมือนจะชอบ
오 빠, 근데 나 안 보고 싶었어?
พี่พี่ไม่ได้คิดถึงหนูใช่ไหม
보고 싶 었지. 그 조그맣 던 게 언제 이렇게 커가지고.
เออคิดถึงอยู่แล้ว
나 도.
เธอเนี่ยโตขึ้นเยอะเลยเนี่ย
나도 오빠 엄청 보고 싶었어.
หนูคิดถึงพี่มากเลยเนี่ย พี่คะเอ้ย เอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว
밀지 말라고 술 취했냐?
อุ้ย หยุดดันฉันสินะอะไรวะน่ากูก็ เกือบจะได้สักนิดสักหน่อยละ แม่งเฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวนะ <laughs> มีเสียดายนะมีเสียดาย
널 만나고서 많이 변했어 너도
อุ้ย
우리에게 일이 전부 꿈만 같아.
อันนี้ร้องจริงปะเนี่ย lip sync เปล่าเนี้ย
쉽지 않은 달달한
อุ้ย
더 이상 기죽지 않아. 이게 내 사랑이니까.
อืมเอ้ยอุนบีก็น่ารักนะ
녹여줘요.
อุ้ย
Sweet, sweet 바닐라 아이스크림
ถ้าผมจำไม่ผิดนี่มัน เหมือนเหมือนมีความสัมพันธ์กับใครสักคนครับ ตอนที่เล่นใน demo แบบ demo แบบคลิปแรกเลย
아, 진 짜 재밌게 잘 놀았다. 역 시 한국 오 길 잘했 어.
เอาวันนี้สนุกจังเลยอ่ะ โอ้โหกลับมานี่ตัวเลือกที่ดีจริงๆ
너 진짜 체력 대 단하 다.
เธอนี่แรงเหลือล้นเลยนะ
살던 데는 그대로네?
ทุกอย่างดูเหมือนเดิมเลยนะ
지금 어머 니 아버 지 계셔?
เอ่อพ่อแม่พี่อยู่นี่ไหม
아,내 가 얘기를 안 했구나.
เอ่อฉันไม่ได้บอกเธอเหรอ
나 하숙 을 시작 해 가 지고.
샴푸 를 만 들러 갔다 오나 왜 이제 와?
เออฉัน แชมพูได้ยังเนี่ยอ้าว
뭐야, 고은비?
언니?
โกนบี
너 한국에 언제 들어왔어?
อุ่นนี้ อ้าวกลับมาเกาหลีแต่เมื่อไหร่
뭐 야? 아는 거 아니었어?
เอาเธอไม่รู้เหรอ อ้าว ไม่ต้องมองไม่ต้องมองพี่พี่ไม่รู้
그래서 다들 여기서 하숙하고 계신다고요?
โอ้โหทุกคนก็อยู่บ้านเช่าเนี่ยเหรอสวัสดีค่ะ
어?
อ้าว
밀크걸스?
ฮะมิลเกิลเหรอ
뭐야, 오빠? 이 사람은 어떻게 여기 있 는 건데?
พี่คะ พี่รู้จักเธอได้ไงเนี่ย
저를 또 알아주시는 분이 계시네요.
<laughs> เหมือนมีคนรู้จักหนูอีกแล้วเนี่ย
오빠 가 하도 얘기해서 아는 거니까 좋아하 지 마 시죠.
ไม่ต้องมา happy ขนาดนั้นค่ะ อะไรวะโอ้โหเร็วเกิน
그래서 이 애기는 누군데?
แล้วคนนี้ใคร
아, 그 말 숙이 친동생인데요?
오빠랑 결혼하러 온 고은비예요.
น้องสาวมอซุกน่ะ ฉันโกนบีมาแต่งงานกับพี่ฮะ
네가 무슨 결혼을 해. 뭔 소리 야.
แต่งงานเหรอพูดอะไรเนี่ย
저 스무 살 됐고 앞으로 여기서 살 거 예요.
หนูยี่สิบแล้วนะหนูก็ใช้ชีวิตได้แล้ว
여기 방도 없 을걸?
야, 고은비 너 나랑 얘기 좀 해.
แล้วมีห้องว่างเหรอเอินบีมาคุยกันหน่อย เอาว่ะพี่น้องว่ะตีกันละ
아, 말숙이 완전 빡쳤 네.
โอ้ยเหมือนมอซุกจะโกรธนะเนี่ย
여보세요?
สวัสดีค่ะ
아, 우리 연습 내일 아니었어?
เออตารางฝึกพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอคะเอา
아, 아니야, 아니야. 알았어, 갈게.
อ่าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปโอเคค่ะ
음.
우유만 씨,
เอาดูเศร้ายูมาน
네?
자료 조사한 것 좀 보내줄래요?
ครับ
수치가 안 맞 네.
เอาข้อมูลมาให้หน่อยยังไม่ได้เพิ่มตัวเลขเลย
그 거 외장하드에 있는데요?
그니 까
อยู่ในไดร์ผมครับ
그거 달라고.
งั้นก็เอามาให้ฉันสิ
그거 회사에 있는데요?
อยู่ในออฟฟิศนะครับ
뭐?
ฮะ
안 가져왔어?
ไม่ได้เอามาเหรอ
네, 그냥 과장님 자리에 올려놨는데요?
ผมก็วางไว้ตรงโต๊ะผู้จัดการครับ
무슨 소리 야. 퇴 근할 때 그런 거 못 봤는데.
อะไรเอ้าจิบหายละ
어...
เออ
유만 씨,
네?
혹 시 시간 괜찮으 면 오늘 밀크걸스 연습 날인데 같이 안 갈래 요?
ยูมาน ฮะ เธอว่างไหมอ่ะ อยากให้ไปช่วยฝึกมิวเกิลกับฉันหน่อยฮะ
갑자기 가게 돼서.
แบบว่ามี
아,
ช่วงฝึกเหรอ
매니저 오빠 가 전화를 안 받아서요.
ผู้จัดการเราไม่ตอบ
밀 크걸스 연습실이요? 아, 너무 좋 죠?
อ๋อเหรออู้อุ้ยนี่ก็เจ๋งไปเลย
무슨 소리지?
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดเรื่องอะไรเนี่ย
유만 씨 지금 당장 회사에 외장하드 찾으러 가 야 지.
นายต้องไปเอาไดที่ออฟฟิศนะเอา
아, 맞다.
ชิหาละอันนี้ผมต้องเลือกว่ะตามโมซุกไปฮะแล้วก็ไปกับมินจุงหรือจะไปเปลไดให้คุณกลานกลานดง <laughs> คุณกลานขอโทษนะครับผู้จัดการแต่พอดีว่าผมมีชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ลิ้นหรือว่ากู
제가 살다 보니
นี่
밀크걸스 연 습실에도 오네요.
ผมไม่นึกเลยว่าจะมา
아, 오 늘 매니 저로 오신 거니까 말 편하게 해 야 되는 데.
มาห้องฝึกของมิวกรุ๊ป แต่ฉันควรจะทำตัวชิวๆ
해도 되 죠?
ในฐานะที่คุณผู้จัดการเหรอ
오, 오빠?
อ่ะเรียกโอป้าได้ไหม
오빠?
โอป้าเหรอ
어, 얘들아, 안녕?
อ่ะสวัสดีครับทุกคนอ้าวเอามาเสนอหน้าแต่เมื่อไหร่เนี่ย
뭐야? 웬 남자?
아, 오늘부 터 약간 중간중 간 일 도 와주 실 우유만 씨야.
เออคนนี้ใครอ่ะ นี่ยูมานค่ะ จะมาช่วยเราตั้งแต่วันนี้
아, 안녕하세 요.
ช่วยเราดู อ๋อสวัสดีครับ
아, 매니 저? 안 녕하세 요.
อ๋อผู้จัดการอ้าวสวัสดีค่ะ
민정아, 숙소 안 들어와서 걱정했잖아.
มินจุงอ่ะ เธอไม่ได้กลับไปที่หอนะเราเป็นฉันเป็นห่วงอะเนี่ยจริงเห
아, 진 짜? 그 래.
아 니, 우리가 아무리 망돌이라지만 막
รอ โอ้โหพวกเราพวกเราก็ยากลำบากกันนะ
밖 에서 자고 다 니고 그러 면
ถ้าต้องนอนนอกห้องอ่ะ
갬 시당하지 않겠 어?
โอ้โหเราคงโดนแบบ
미안 해, 사정이 좀 있어 서.
โดนดูถูกแย่เลย
아,
โอ้เหมือนมีแบบช่วงนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ่อยอ่ะ
뭐 맨 날 미안하 대.
저희 연습하는 것 좀 봐주 실래요?
เธอก็ขอโทษตลอดเลยอ่ะ คุณจะมาช่วยดูการฝึก
아저씨?
ใช่ไหมคะคุณคะสิทำไมผมรู้สึกว่าหน้าดูแบบดูเหมือนดูมันเหมือนสมเพศผมอะ <laughs> สองคนเนี้ยแต่ไม่เป็นไรครับผมยอมได้ผมเพื่อมินจุงดูดูดิดูเต้นแล้วกันผมอยากดูเต้น
무지개 피
เอ้ย
하 늘같이 녹여줘요. 달달한 sweet sweet 바닐라 아이스크림 크림 하늘 높이 떠 있는 저 달을 바라봐요.
สิบสิบสิบ ผมให้ร้อยอ่ะ
달달한 sweet sweet 바닐라 아이스크림 크림.
ดีครับ ดีกว่าไอ้สองคนหลังฮะ ดี เธอทำเธอเต้นดีที่สุดแล้วอ่ะเอ้า
아, 민정아.
น้องมินจุงอะอะไร
아,
미안.
โดนเหรอเอ้าโทษทีนะ
근데 내가 이쪽으로 가는 거 아니 었어?
แต่แบบ เอ้า
아,
นี่มันต้อง
야, 우리 동선 바 꾼 거 기억 안 나?
อะไรวะน่ะ เฮ้ยเราเปลี่ยนเปลี่ยนช่วงแต่เมื่อไหร่
그건 그렇긴 한데 쌤 이 원래대로 가자고 했잖 아.
แต่โค้ชบอกว่าให้กลับไปเป็นตามแผนเดิมนะ
아, 민정 아, 집중 좀 하 자. 너가 숙소 도 안 들어오 고 자꾸 이상한 아저씨나 만나니까 실수하잖 아.
โอ้ยตั้งใจหน่อยสิ เอ้า แล้วก็ พาคนแปลกมาด้วยอะไรก็ไม่รู้
아,
ขอโทษนะ
야, 너무 그러지 마.
เฮ้ยอย่าไปหนัก
그래 도 민 정이 가 우리 센터잖아.
ไปว่าเธอหนักนะสิ เป็น center ของเราเลยนะ
우리가 지켜줘야지.
อืม
근데 어쩜 우리 센터는 연습 을 해도
แต่แบบว่า center เหงื่อไม่ออกเลยอ่ะ
땀 하나 안 나고 이렇게 뽀 송해?
โอ้โหดูแบบสดชื่น
땀 좀 나도 예쁘려나?
อะไรวะ โอ้โห
저기 잠깐만요.
อุ้ยเล่นแรงจังวะ
아, 지금 뭐 하시는 거예요?
เธอทำหาอะไรเนี่ยสองคนนี้ อุ้ยโทษทีครับ
우리 다음 주까지는 연습 열심히 해오기다.
ข้างหน้าก็ฝึกให้มากกว่านี้นะ
알겠지?
โอเคไหม
가자.
ไปกันเถอะ อืม <laughs> อะไรกันเนี่ย เอ่อ เช็ดกับปิดตาเหรอ เช็ดกับปิดตา เอ่อ เรา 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 เราเช็ดได้ด้วยเหรอ อันที่สามนี่มันแบบมอง ไปมองแบบมองทาง มองแบบ ทำสายตาแบบว่างเปล่างั้นผมเช็ดได้ไหม พอจะช่วยอะไรได้ไหม นี่ โอ้โห
아, 이걸로 는 안 되겠 는데.
เช็ดแค่นี้มึงอย่าเช็ดเลย <laughs> เฮ้ย
저 이거 라도.
อะไรเนี่ย อันนี้
죄송해요. 오늘 연습하는 거 구경시켜드리려고 했는 데.
โอ้ฉันอยากจะ
죄 송하긴요.
โชว์การฝึกให้ดีกว่านี้อ๋อไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องขอโทษ
저 사람들 원 래 저래요?
아니 에요.
เป็นพวกนี้เป็นแบบนี้ตลอดเลยเหรอเออก็
요즘 좀 힘들어 서 그런 걸 거예요. 저 옷 만 좀 갈아입고 올게요.
เนี่ย เออเดี๋ยวฉันรีบเปลี่ยนเสื้อดีกว่า เอาอุ้ยน่าสงสารว่าน้องโดนบูบี้ครับ น้องมินจุง ผมต้องคอยดูแลอย่างดีแล้วเนี่ย
사실 요즘 애들이랑 사이도 별로 안 좋 고
จริงๆก็เข้ากับคนอื่นไม่ได้อ่ะ
혼자 가 기 무 서워 서 매니저 있다고 거짓 말한 거예요, 유만 씨한테.
อืมแล้วกลัวต้องมาคนเดียว ก็เลยโกหกว่าต้องมีผู้จัดการขอโทษนะยูมาน
미안 하긴요. 아니,저 사람 들 활동비도 다 민정님이 알바에서 버는 돈으로 하는 건데
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้
너무한 거 아니에요?
아니 에 요.
โอ้ใช้เงินพาร์ทไทม์เพื่อกลุ่มเหรอเพื่อวงนี่เหรอ
아, 옷은 진짜 감사해요. 제가 커 피라도 살게 요.
โอ้ยขอบคุณสำหรับเสื้อนะ
전 다 좋아요.
งั้นเดี๋ยวฉันเลี้ยงกาแฟ ดีเลย
어? 아, 저 밀크걸스 밍밍 아 니세요?
ฮะ มึงอีกแล้ว จากมิวกรุ๊ปอะครับ อะไรวะ
어, 네, 맞아요. 안녕 하세 요.
เออฉันเองค่ะสวัสดีค่ะ
와, 대박.
เออ
아, 인 사 받아주시네요.
เออ โอ้ย
아, 진짜 갈 걸.
네?
เออฮะ
아, 저기, 그,
น่าจะทักทายก่อนเหรอ
여기, 그러지 말고 사진 하나만 찍어주시면 안 돼요?
เออขอขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมฮะ
에? 어,
ผมกดไม่ทัน
뭐예요?
ผมเลือด อะไรวะ
민정 씨, 지금이에요.
อยู่มาไปแล้วตอนนี้ อะไรวะเนี่ยอุ้ย โอ้โห กูกำลังอึ้งเลย ตัวแตกเหรอ
저희 초창기 팬이시기도 해서
โอ้เออ
좋은 모습 보여 드리고 싶었 는데
จริงๆอยากจะโชว์ให้ดีกว่านี้อะแต่แบบว่า
미안해요.
ขอโทษนะ
아니에요.
อ่าไม่เป็นไรหรอก
오 히려 이런 일 있을 때 제가 민정 씨랑 같이 있어서 다행이었 다고 생각 해요.
จริงๆฉันก็ดีใจอะนะ ที่แบบว่าได้อยู่กับเธอด้วย โอ้โห
유만 씨,
ดีใจที่รู้เรื่องเธอด้วย ยูมาน
혹 시 괜찮으면
มันจะเป็นอะไรไหมถ้า
다음에 도 같이 있 어 줄래요?
เธอ จะไปกับฉันครั้งหน้าเนี่ย
매니 저로?
ในแบบว่าฐานะผู้จัดการ กูจะผมแม่งเร็วเหมือนกันบางทีก็ไม่ทันว่ะ ผมขออภัยนะฮะ <laughs> นึกผมขออภัยแล้วกันนะครับผมนึกว่ามันจะพออ่านได้แต่ เออ มันก็ไม่ทันว่ะแม่งเร็วว่ะ เออแต่ตอนนี้คือคิดค่าเรทเดี๋ยวเดี๋ยวมึงคิดค่าเรท ฉันจะปกป้องเธอเอง อันนี้ดูแบบมั่นใจ แน่วแน่ อืม ฉันก็รู้สึกดีแบบว่าดีนะที่ได้แบบว่าเห็นเธอบ่อยๆ อันนี้นะ
제가 그래도 될까요? 오늘 옆에 있어 도 하 나도 도움 안 된 것 같은데.
เออฉันไปได้จริงเหรอแบบ เหมือนแบบช่วยอะไรไม่ได้เลยวันนี้เออจริงไงเนี่ย <laughs> ไม่หรอก
아니 에 요. 그냥 옆에 있어 주 시는 것 만으로도 너무 의지가 됐어요.
อุ้ยถ้าอยู่ให้อยู่ข้างฉันก็ใจชื้นแล้ว
저 그럼 매니저 시켜 주세요. 그렇게라 도 민정 님 자주 볼 수 있으면 너무 좋을 것 같 아요.
งั้น เดี๋ยวฉันเป็นผู้จัดการแต่ผมว่าฉันจะเจอเธอบ่อยๆชอบที่สุดเลยล่ะ
감사 해 요, 유만 오 빠.
ขอบคุณนะ อุ้ยพี่ยูมัน
어, 잠시 만요.
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
올 때 술 좀 사와. 은비 온 기념으로 파티하게.
ซื้อไวน์มาหน่อยปาร์ตี้กัน
이만 들어 갈까요?
อ่า ไปไปเลยไหม มีปาร์ตี้เหรอ แต่ปาร์ตี้อะไรวะ ดูไม่ทันวะบางทีมันก็ <laughs> ไม่ทันก็ไม่ทันจริงๆว่ะ
아 니, 타이틀 데모를 처음 들었는데
เนี่ยนะไม่ได้แบบว่า
느낌이 딱 오는 거 예요.
ยินเนี่ยฉันก็เลือกอันนี้เลย
아, 타이틀곡이 민정님 픽이었구나.
อ่าเธอก็เลยเลือกเลือกแท็กเพลงนี้เลยใช่ไหม
네, 맞아요.
ใช่
어, 저기
어?
เออตรงนั้น
저 사람 아까 그 사람 아니에요?
아, 여기가 어디 라고 또 오는 거야.
เอ้ยคนก่อนหน้านี้นี่ แล้วทำไมมาอยู่นี่เนี่ย
유 만 씨 가지 마요.
ยูมานจะไปนะ
아이씨.
อ้าว
괜찮아요? 그러다 무 슨 일 생 기면 어쩌려고 그래요.
เธอเป็นไรเปล่าเนี่ย ถ้าเกิดอะไรขึ้นคือจะจะทำยังไงเลยเนี่ย
아, 쫓 아내려고 그랬 죠.
ฉันก็แค่จะไล่มันออกไปเนี่ย
일단 다른 분들 한테도 조심하라고 해야겠 어요.
อาจจะต้องไปเตือนทุกคนแล้วให้ระวังหน่อย
가요.
อ่า ไป โอ้โห เร็วครับ <laughs> ไม่ทัน อุ๊ย อันนี้คือซีน อ่า เป็นซีนฉลอง มึงข้ามมาซีนฉลองงี้เหรอ ไม่แบบ อ่าโอเคครับ ช่างมันเถอะครับ <laughs> อุ๊ย ไอ้ยูมานี่มัน มันนี่มันโชคดีจริงๆอะนะ อุ๊ย โมซุก็น่ารักนะเอาจริง ผมชอบอย่างที่บอกครับ <laughs> อย่างก็มินจุง มินจุงคือ อืม the best น่ะนะ โทษทีนะ แต่สองคนนี้ครับผมได้หมด ตรงนี้ แต่แบบว่าก็ไม่ใช่คนอื่นแบบว่าไม่น่ารักนะคนอื่นก็น่ารักก็มีความน่ารักในแบบตัวเองครับแต่แบบว่า เหมือนไทยผมน่าจะแบบว่าเป็นสองคนเนี้ย อืม เฮ้ยแต่เหมือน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 เดี๋ยวแล้วผมกูจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย อุ๊ย <laughs> เฮ้ย เออผู้จัดการจะสวบผมเหรอ <laughs> ผู้จัดการก็มีมุมตอนยิ้มก็น่ารักเหมือนกันนะ อืม อุ้ยแพ้แล้วอะ <laughs> กำลังแบบเคลิ้ม เอา
아, 피곤해.
โอ้ยเหนื่อยยังเลย
여기서 잠들었네.
อ๋อหลับเผลอหลับไปเหรอตรงนี้ หลับกันหมดเลยฮะ
화장실이나 가야겠다.
โอ้จะไปห้องน้ำหน่อยละ เอา ไปห้องน้ำเฉยเลยห้องน้ำชั้นบนเหรอ เฮ้ย เฮ้ย
아!
อะไรอะอยู่ๆมาได้ไงเนี่ย
누 구세요?
เธอเธอใครเนี่ย
위에서 내려온 건가?
เฮ้ยแต่หน้าตาก็น่ารักนะ
저긴 잠겨있는 방인데?
มาจากข้างบนเหรอ ห้องที่ล็อกอะนะเอ้า
저기요!
เฮ้ยเดี๋ยวดิ เอ้า
저기요! 아, 저기요!
เดี๋ยวดิเธอเอ้า โอ้โห งงอย่างโคตรเร็วอย่างมากโอ้โหแต่มินจุงแบบขึ้นมาแบบปื๊ดป๊าดนะฮะจังหวะเนี้ย <laughs> คุณแกรนคุณแกรนไม่ได้เพิ่มเลยเออแล้วเขาไม่โกรธเราเหรอ <laughs> เราไม่ได้ไปเอาไปเอาดัตไปเอาไดมา แต่น่าจะไม่โกรธนะครับอืม ความสัมพันธ์นะเพิ่มขึ้นอย่างมากแต่คือชั้นบนมันเป็นชั้นที่แม่เราสั่งห้ามไว้ใช่ป่ะพ่อแม่สั่งห้ามไว้แล้วเราไม่เคยขึ้นไปเลย แต่ประเด็นคือมึงจะไม่เคยขึ้นไปเลยเหรอวะแล้วมันมีเด็กมีสาวอยู่ คืออะไรอันนี้งงก็โอเคก็จบกันไปนะฮะ ผม continue เฮ้ย มีซีนด้วยฮะ That looks so fragile ไอ้นี่มันดูแปลกๆฮะ เดี๋ยวขอเช็คดูดิ มีซีนเบื้องหลังด้วย นี่ finish อ่า chapter สาม อัลบั้มฮะ โอ้โหเราไปที่มินจุงอย่างเดียวจังหวะนี้ ว่าแล้ว stalker แบบ stalker ตัวอื่นเอ้ยประตู ประตูพังละ
툭 치면 부러지겠네.
โอ้ดูเหมือนต้องไปพังไอ้ ไอ้ตัวที่ทัชทัชสกรีนตัวกรอ่ะโอ้โห นี่ไงไอ้นี่ตัวการว่ะ นี่ฮะจริงๆมันก็เดาออกไม่ยากเพราะมันมี อยู่ตรงกระเป๋ามันน่ะตอนแรกที่เราเจอกันเนี่ย ต้องระวังครับไอ้พวกนี้อันตราย ผมระหวาดเสียวจริงๆ <laughs> มันจะเหมือนในในการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยอืมอันตราย ไอ้นี่แบบ stalker แบบโรคจิตเลยอะ ต้องระวังครับผมไม่ต้องห่วงครับแต่ผมจะเป็น ยูมานที่ปกป้อง เหล่าสาวๆทุกคนให้ปลอดภัยโอ้โหโคตรเบียวโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วฮะแล้วเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับ Five Hearts Under One Roof นะวันนี้ไปแล้วแบบจุบมาเดี๋ยวรอบนี้เราไปไทยแล้วกันนะครับบางทีแบบภาษาอังกฤษมันมันมันเร็วจนแบบอ่านไม่ทันว่ะไทยมันยังพอมีผ่านตายังแอปแวบๆได้อยู่ฮะเออ เดี๋ยวผมค่อยไป เอ่อเรียงคำใหม่แล้วกัน เออบางทีมันเร็วจัดๆเลยเราต้องไป part ไหนวะเอ่อ part สี่ ยังเข้าไม่ได้เอาทำไมผมเข้าไม่ได้อะคือมันอ๋อมันต้องเพิ่มโอ้โหอันนี้ผมเพิ่งรู้ งั้นผมก็ต้องแบบว่าย้อนเอาสนุกกูละมันเหมือนเกมไอ้นั่นแหละเกมจีบสาวที่ผมแบบ เคยเล่นกันนั่นแต่ผมไม่ได้ลงฮะเออเกมอะไรวะมันเป็นแบบเนี้ยระบบที่แบบว่าไม่ค่อยชอบเลยที่แบบ เออมันต้องพอมันฆ่ามันไม่ได้มันเลยเล่น chapter ต่อไปไม่ได้อะผมชอบแบบที่ ไอเกมที่เราเล่นก่อนหน้านี้ผมรู้สึกว่าไอแนวเกม knowledge know lady ที่เราเล่นกันอ่ะมันมันจะดีกว่าเพราะว่ามันเมื่อเราเลือกอะไรมันก็จะแบบส่งผลไปไอในจุดสุดท้ายมันยังไปต่อ chapter ได้อันนี้มันต้องย้อนกลับมาว่ะ เออแต่เดี๋ยวก็ต้องย้อนนะก็ต้องเอาให้มันได้อะแสดงว่าต้องเพิ่มความสัมความสัมพันธ์ให้มันถูกอะดิถ้างั้นผมต้องเลือกไปเลยดิแบบมินจุงก็มินจุงไปเลยดิหรือว่ามันต้องเลือกกันอย่างอื่น
어, 뭐야? 문이 왜 이러지?
อืม หรือ แต่ผมมินมินจุงผมก็เลือกไปแบบว่าหรือว่ามันต้องเล่นเพื่อปลดล็อกวะตามตารางของมินจุงถ้าผมอันเนี้ย
제가 살다 보니 밀크걸스 연습실에도 오네요.
มาห้องซ้อมฮะเอ่อ โอเคอย่างน้อยจะได้ดูแบบหลาย choice เลยฝึกร้องเพลงอันไหนขอดูร้องเพลงดิ
무 지개 핀 파란 하늘같이 녹여줘요.
달달한 sweet sweet
바닐라 아이스크림.
민정아.
เอ้า
아, 너 여기 아닌데?
นี่ไม่ใช่ท่อนของเธอเลยนะ
갑자기?
어,
เอ้าเปลี่ยนเหรอ
나 고음 안 돼서 뒤에 민정이 너가 하기로 했 잖아.
ฉันลองโน้ตสูงไม่ได้
그런 얘기가 나 왔어?
เธอตกลงว่าจะร้องเพลงไงเอาเราคุยเรื่องนี้กันแล้วนี่เอ้า
아, 그 게 그렇 게 중요해? 그냥 좀 넘어가.
เอาช่างมันเถอะ
아니, 그런 걸 나랑 상의도 없이 그럼 어떻 게.
เอา เราเปลี่ยนแล้วทำไมไม่บอกฉันเลยอ่ะเออ
우리가 단톡에 얘기했는데
เราก็พูดถึงในแชทกลุ่มแล้วไง
네가 맨날 쳐 씹으니까 모르 지.
แต่เธอไม่อ่านเลยไง โอ้โหแม่งเปลี่ยนกันเองว่ะ
그러 지 말고 물 좀 마실 래?
ผมผมรู้สึกผมรู้สึกร้อนร้อนอย่างมากโคตร โอ้โห แม่งกวนว่ะ แล้วมันก็ โอ้โหแล้วก็ราดน้ำ
저 기 잠깐만요.
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
아, 지금 뭐 하시는 거예요?
เป็นบ้าอะไรเนี่ย
우리 다음 주 까지는 연습 열심히 해오기다.
ตลกเหรอ ต้องซ้อมให้หนักจนถึงสัปดาห์หน้านะโอเคไหม
알 겠 지? 가자.
งั้นเถอะเอา โอ้โห แล้วถ้าอันนี้ผมแบบว่า ปิดตา
어, 저 아무, 아무것도 못 봤어요.
อุ้ยปิดตาได้ใจ ฉันไม่ฉันไม่เห็นอะไรเลยนะ
제 이거라도.
อันนี้นี่นี่
죄송해요. 오늘 연습하는 거 보여드리려고 했는 데.
ขอโทษนะแค่อยากให้เธอดูการซ้อมวันนี้เฉยอะเออนี่อันนี้น่าจะเรียบร้อยฮะซ้ำ
아,제 생각엔 요. 저 사 람들 원래 저래요?
อ๋อแต่มัน
아니에요. 요즘 좀 힘들 어서 그런 걸 거예요.
มันต้องให้จบนี่หว่า โอเค
저 옷만 좀 갈아입고 올게요.
งั้นเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้แหละ อืม คือเราต้องงั้นต้องเลือกช้อยให้มันแบบว่าเพิ่มใจของมินจุงแล้วกัน นะฮะผมจะเน้นไปในทางมินจุงแล้วกันนะ อันนี้ขอถ่ายรูปปกป้อง
아, 오늘은 안 됩니다.
อ๋อไม่ใช่วันนี้อ่าแสดงว่าก่อนหน้านี้ผมกดไม่ทันแล้วแม่งตดอัดแล้วก็พาวิ่ง
아, 당신 뭔데요?
저, 저 매니저인데요.
อ๋อฉันเป็นผู้จัดการน่ะ
아닌데?
ฮะผู้จัดการเหรอวะ
매니저 아닌데?
น่าจะผู้จัดการซะหน่อย
아, 안 된다고!
เฮ้ยบอกไม่ได้ไงว่าซัดเปี้ยงหรอกเออ เออ
목 괜찮아요?
อุ้ยคอเป็นไรไหมน่ะ
네, 괜찮아요.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
우리 빨리 카페 가요.
อันนี้ไปกันเถอะนะอ่ะไปไปไปเฮ้ยแต่ไปดูไม่ดูไม่ดูไม่ตกใจเลยเว้ย เออมินจุงน่ารักดีเว้ยอันนี้ก็ข้ามไปแล้วกันนะฮะเอ่อค่าจ้างชั่วโมงเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาลำบากอยู่จะไปแล้วถ้าปกป้องเอออันเนี้ยแต่อันนี้มันดูแบบ
아, 그럼 요. 제가 언제든 지켜드리겠 습니다.
เนี่ยมันดูมันดูเหมือนเสียงแข็งตอนอารมณ์เหมือนไปสัมภาษณ์เลยอะ
네, 그렇게까지는 안 하셔 도.
ผมไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะคะ
그 어 떤 곳에서
โตให้มันมาแล้วกระสุนปิว
총알이 날라 오고, 예? 대 포 카메 라가 날라 와도,
แม่งเบียวแล้วแม่งมาแล้ว แม่งไปไกลแล้ว
예? 제가 이 한 몸 바쳐
เดี๋ยวปาปาซี่ปาปาปาลาซี่เต็ม
막아드리겠습니 다.
ผมจะเอาชุดอบัง
예?
ไม่ต้องห่วงนะครับคุณมินจุง
감사해요, 유만 오빠.
หนักนะครับพี่โอป้าเนี่ย อาการหนักนะคะเนี่ย
올 때 술 좀 사와. 은비 온 기념으로 파티하게.
อ่าซื้อวางไปด้วยไปที่ต้อนรับเออว่ะอันนี้แม่งสั้นๆนิดเดียวเองอะภาษาอังกฤษมันผมไม่ทันแม่งใส่เทคซะยาวไอเวน
이만 들어갈까요?
แล้วแม่งไม่ทัน
아니, 타이틀 데모를 처음 들었는데 느낌이 딱 오는 거 예요.
ตอนที่ฟัง demo title ครั้งแรกรู้เลยว่านี่แหละใช่เลย
아, 타 이틀곡이 민정님 픽이었구나.
อันนี้มีตัวเลือกไหม โอเค ผมเพิ่มได้ยังมันเพิ่ม อ่าเมาซุปเพิ่มอย่างมากอย่าบอกนะ มันต้องไปไล่ดูของคนอื่นด้วยอ่ะ เพราะมันดูแบบโอ้โหมันต่างกันเยอะมากเลยว่ะผมงงว่ะ อุ้ย ขึ้นอยู่นะขึ้นอยู่นะเกือบเกือบแล้วนะเกือบแล้วนะเกือบแล้วนะเอ่ออ่าอันนี้แล้วกัน
이에스티피가 아니라고요?
เอาไม่ใช่ชิบหายละ
말도 안 돼요.
ไอ เอ็น เอฟ เจ เหรอ
아이엔에프제이가 아니라고요?
ไม่ใช่
말도 안
เอ็ม บี ที ไอ อี เอ็น เอฟพี
진짜 이엔에프피예요? 말도 안 돼요.
เอาว่า อี เอ็น เอฟ พี เนี่ยไม่มีทางนะ
왜 요?
ทำไมล่ะ
밀크걸스 팬클럽 일, 이 기에 빛나는 팬시메이 하면 밍밍님 엠비티아이는
ในสมา สมาชิกแฟนคลับมิวเกิลอย่างภาคภูมิใจอะนะ
씨유티이 잖아요.
บอกเลยว่าไม่
아, 뭐예요?
โอ้ยจริงจังเลยอ่ะแสดงว่าถูกแล้วดิสเปคในอุดมคติเออเดี๋ยวอันนี้ดิ
진 짜. 왜요?
ส่วนสูงหน้าตาอ่ะหน้าตา ชอบหน้าตาเปล่า
외 모 보시죠.
สนใจหน้าตาไหมเอ้า
맞아요.
역시.
근데 전 잘생긴 것보다는 못생긴 게 더 좋더라고요.
แต่ดูเศร้าๆเลย แต่
못생 긴 거요?
แต่คนที่ชอบก็ไม่หล่อเกินไปนะ เอาเหรอ
네, 잘생긴 거 그거 아무 쓸모 없 어요.
ใช่ผู้ชายหล่อๆน่ะ ไม่มีประโยชน์หรอก <laughs> จริง
그쵸? 잘생긴 애들이 보 면 그 내실 없는 경우도 많 아요.
เออหล่อแต่ได้แก่นสารทั้งนั้นเลยอ่ะ
이 약간 저 같은 얼굴 이 약간 내실도 있 고 막 귀 염도 있고 매력도 있고
คนอย่างฉันนี่แหละที่มีคุณภาพจากข้างใน โอ้โหแม่งอย่างอวยตัวเองเลยทั้งความน่ารักและ
음,
그죠?
เสน่ห์
그렇죠. 근데 또 너 무 못생기면 좀 그 렇긴 해요.
เออใช่ แต่ก็ไม่ต้องขี้เหร่เกินไปขนาดนั้นหรอกนะ <laughs> อุ้ย
아,
อ่าอ่า
아
근데 전 사실 외모 보 다
รู้สึกเจ็บว่ะ ส่วนสูง
키랑 크기 가 중요해
ที่สำคัญมากกว่านั้นอะนะ
예?
รูปร่างเหรอ
크, 크, 크기요?
요.
ขนาด เฮ้ยเดี๋ยวผมขอเลือก
왜요?
ถ้าเป็นขนาดอะ
그 민정님 혹시
เอ้ามินจอง
크기가 중요한가요?
ขนาดสำคัญกับเธอไหม
크기 요? 당연히 중요하 죠.
ก็สำคัญนะสิ
전 무조건 커야 돼요.
ต้องใหญ่ด้วยฮะ
어, 얼만큼 커야 되는데요?
เออ ใหญ่แค่ไหนอะ
음,
เอ้า
저랑 같이 있을 때 제가 좀 작아 보일 수 있는?
ใหญ่พออ๋อ ให้ฉันดูตัวเล็กหมายถึงตัวใหญ่
네?
โอ้โห พากูหวาดเสียวเลย <laughs> เพราะเวลาถ่ายรูปด้วยกันแล้วแบบว่า
같이 사 진 찍을 때 제 얼굴이 좀 작아 보일 수 있는 그 정도였으면 좋겠 어요.
อืม ฉันดูเล็กลงอย่างเงี้ยอืมขนาดหน้าเหรอ
아, 얼굴 크 기.
อ๋อ แล้วก็ไม่บอก
그리고 사실
จริงๆแล้ว
전 크기 보 다도 키랑 얼굴을 봐요.
ส่วนสูงกับหน้าตาน่ะ สำคัญกับฉันมากเลยนะ
네?
เอาเหรอ
농담이에요.
ล้อเล่นนะ
아이돌이 이 상형 있어봤자 뭐 하겠 어요.
จะมีสเปคไปทำไมล่ะอืม
연애도 못하 는데.
เอ่อ ยังไงก็คบไม่ได้อยู่ดี
그래서 제 방 은 어디예요?
โอเค อันนี้ก็คือจบแล้วฮะ แล้วถ้าผม อันนี้น้ำผลไม้ มันไม่มีของไอ้
저기
อะไรวะ มันไม่มีของมินจุงแล้วอะเหมือนผม
잠깐 시간 되세요?
เลือกไปเกือบหมดแล้วนะ เวลาสักแป๊บหนึ่งไหมอะ
솔 직히 저희 사인 씨디도 구매하시고
เอ้า อ่า รู้ว่าซื้อซีดีมาพร้อม
엄청 팬 이신 거 알아 요.
แล้วนายเป็นแฟนตัวยงเลย
근데 보시다시피 저희 돈 없어요.
อย่างที่เห็นเราไม่ได้มีเงินมากนักอะนะ อันนี้ อันนี้ไปแล้วนี่ซ้ำ
저 음료수 좀 드시면서 하세요.
เออ อันนี้ผมอยากรู้เอาเครื่องดื่มไประหว่างทางไหมครับ
응?
어디 보 자.
อ่ะลองดูสิ
뭐, 뭐예요? 잘 마실게요.저 부장님,
<laughs> จะดื่มเต็มที่เลยนะ
영수 증 청구는 어떻게?
확 실 히 요즘 친구 들이 센스가 좋아요.
อ่า รสนิยมคนรุ่นใหม่นี่ดีเยี่ยมเลยนะ
고 마워. 잘 마실 게.
จะดื่มให้หมดเลย อยากจะซัดแล้วเกิน
나 한테 청구 해요.
กวนส้นตีน คิดเงินในบัญชีฉันได้เลย
아, 네, 알겠습 니다.
อ่ะ อ่ะ ครับผม
과장님, 여기요.
อ่ะผู้จัดการครับนี่ครับ อืม เป็นไง
우유만 씨가 알아서 사온 거예요?
นี่ซื้อมาด้วยตัวเองเหรอ
네, 어떻게 입에 좀 맞으시나요?
อันแน่
맛있 는 데?
เข้ากับรสคุณไหมครับ รสชาติคุณไหมครับอร่อยดีนะ
그 영수증 맞죠?
นี่ไปเสร็จใช่ไหม
어,
내가 청구할게요.
เอาว่ะ เดี๋ยวฉันจัดการเอง เอาว่ะ เอ้ย อันนี้คือชอบว่ะ โอ้โห คือดีฮะอันนี้ก็ไปถุงน่องแล้ว
스타 킹,
อ่า อันนี้บอกอ่ะ
저,
ผมบอกซะหน่อย แล้วก็สมมุติว่าเอาถุงน่องดำ อ่า ชอบมาก โอเค เหมือนจะชอบนะ อ่า ดูดีเลยนะเนี่ย
앞으로 스타킹 사 오라고 하면 이거 사와.
เนี่ย แต่ว่าถุงน่องก็แบบนี้มานะ
아닌 경우엔 내 가 따로 말 해줄 테니까.
ถ้าต้องการแบบอื่นเดี๋ยวฉันบอกเอง
네, 알 겠습니다.
ครับผม ได้เลยฮะ โอเค
아,
เอานี่ไปกินตอนทำงาน <coughs> มีฉากฉากเสริมอีกแล้วโอเคไปดูดิ โหมัน อย่างนี้ผมก็แบบว่าเลือกมันก็ มันก็ใช้เวลาระดับหนึ่งเลยเนี่ย
안녕하세요.
สวัสดีครับผม
어, 안녕하세요.
สวัสดีครับผม
오, 면접 봤던 그 친구 아닌가?
อ่าคุณคือคนที่มาสัมภาษณ์ใช่ไหมเนี่ย
오늘부 터 다니시는 건가요?
เริ่มวันนี้เลยเหรอครับ
네, 맞아요. 오늘 부터 출근하게 됐습니다.
ใช่ครับผม อ่าเริ่มงานวันแรกครับ
이거 드시면서 하 세요.어?
อ่านี่ไว้กินครับโอ้โหนี่
아,
จูมานี่แม่งคนดีไป
이걸 나 를 줘도 돼요? 나 주면 혼나는 거 아니에요?
โอ้ของผมเหรอครับ มันจะไม่เป็นไรเหรอครับไม่เป็นไรเหรอครับ
아니 에요. 아, 늦 었다.맛 있 게 드세요.
อ่าสายละ กินให้อร่อยนะครับ เออ น้ำผลไม้
요즘 친구답지 않게 참 예의 바른 청년이 네.
เป็นคนอืมเป็นหนุ่มสาวที่สุภาพมากเลยนะไม่เหมือนกับพวกสมัยนี้เลยอ่ะ อย่าบอกนะว่าจริงๆแล้ว ผมคือเจ้าของบริษัทอะมึงจะมามุกนี้ไปเลย <laughs> ผมว่าผมว่าไม่แน่ไม่แน่เออฟึด น่าจะได้เอาผ่านพอดีเลยโอเค โอ้โห หัวจะปวดว่ะ <laughs> เอองั้นเดี๋ยวงั้นก็ถ้ามีเวลาก็เดี๋ยวเอาไว้แบบเออไว้เป็น part หน้าแล้วกันครับถ้าแบบว่า อืมผมเล่นจบไปปุ๊บแล้วดูว่าสกอร์ไม่มันต่ำกว่าเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปหาอ่าซีนเสริมที่เรายังไม่เคยเลือกแล้วกันนะอืม เพื่อเพิ่มเพิ่มเพิ่มใจอืมโอเคงั้นไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมยังไงขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับผมผิดพลาดไงขออภัยเจอกันใหม่ part หน้านะครับผมกับ เอ่อ Five Hearts Under One Roof นะครับวันนี้ไปแล้วแบบจบ